จะกดใช้ได้เลยนะครับ นี่ใช้อยู่แบบนี้กดใช้ได้เลยนะ ได้ถาวรฟรีๆเลยนะครับนะก็จะมีผลพระถาวร โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะก็เห็นที่พี่ถือดาบอยู่หรือเปล่านะครับสำหรับดาบโยรุ ใครอยากได้ฟรีๆแบบนี้นะครับแบบที่พี่ถืออยู่อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบนะครับแล้วก็คลิปนี้พี่จะมาสอนรับผลเสือถาวรผลพระถาวรได้จริง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงปกหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะใครอยากได้ผลพระถาวรฟรีๆผลเสือฟรีๆถาวรอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับผมนะตั้งหน้าตั้งตาดูดีๆเดี๋ยวจะไม่เข้าใจกิจกรรมมันเองนะครับก่อนจะรับชมวันนี้พี่ขอคนละหนึ่งไลค์กันหน่อยละกันนะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์ไปบอกเพื่อนๆต่อกันด้วยละกันนะครับผมมาโอเคเดี๋ยวพี่พาไปดูกิจกรรมในส่วนนี้กันดีกว่านะครับว่า มันคือกิจกรรมอะไรนั่นเองนะครับแล้วก็รับฟรียังไงนั่นเองแล้วหลายคนจะไม่เข้าใจนะครับในส่วนผลเสือเนี่ยก็คือจะได้ถาวรแบบนี้นะครับเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะก็คือเราถ้าเราได้ถาวรมาแล้วเนี่ยเราจะสามารถกดใช้ อ่ากดใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับเหมือนตอนนี้พี่มีผลพระใช่ไหมนี่เห็นไหมใช้อยู่แบบนี้เลยนะครับนี่ จะกดใช้ได้เลยนะครับนี่ใช้อยู่แบบนี้กดใช้ได้เลยนะได้ถาวรฟรีๆเลยนะครับนะก็จะมีผลพระถาวรนะครับมีผลเสือถาวรแล้วก็จะมีดาบโยรุถาวรนั่นเองนะครับใครอยากได้ดูคลิปนี้ให้จบไปเราไปดูกันดีกว่านะครับผมโอเคนะก็จะเป็นกิจกรรมจากเพจ Bubble Shop เลยนะครับโอ้โหเพจนี้เขาแจกเยอะจริงๆนะครับอันนี้ก็จะโพสต์ตั้งแต่ห้าชั่วโมงที่แล้วนะเป็นกิจกรรมดีๆจากทางร้าน Bubble Shop นะครับกติกามีอยู่ว่าข้อหนึ่งเลยนะครับกดแชร์ โพสต์นี้เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์โพสต์นี้นะครับไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมนะแชร์ลงกลุ่ม Roblox หนึ่งแชร์นะก็คือหนึ่งกลุ่มนั่นเองนะครับสองกดติดตามกดไลค์เพจนี้นะครับพร้อมกับแคปหน้าจอส่งหลักฐานนะครับสามกดหัวใจให้ถึงห้าร้อยไลค์นะครับกดไลค์กดหัวใจนี่แหละนะไม่ถึงห้าร้อยไลค์นะครับหรือว่ากดหัวใจก็ได้นะครับผมเนาะ สามเอ้ยสี่ นะครับสี่ก็คือแคปหลักฐานนะครับที่แชร์และกดติดตามนะครับคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้นะครับห้านะครับแท็กชื่อเพื่อนใต้โพสต์ หนึ่งถึงสาม คนพี่แนะนำแท็กสามคนสามคนเลยนะครับหรือว่าสี่ ห้า หกก็แท็กไปเลยเยอะๆยิ่งดีนะครับรอประกาศผลวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนได้เลยนะครับผมรางวัลที่แจกก็จะมีผลเสือถาวรนะครับหนึ่งรางวัลผลพระถาวรหนึ่งรางวัลเห็นปะนะครับแล้วก็จะมีดาบโยรุอีกสองรางวัลตึงๆนะครับรางวัลแถมก็คือเป็น point นะครับหนึ่งร้อย point นะครับจำนวนห้ารางวัลโอ้โห นะครับเดี๋ยวพี่จะมาบอกนะครับ point มันใช้ยังไงนะครับย้ำว่าเป็นกิจกรรมสายฟรีเลยนะครับก็จะเป็นทางด้านผลเสือถาวรผลพระถาวรดาบโยรุสองรางวัลถาวรนะครับพร้อมกับแจก point หนึ่งร้อย point ฟรีๆห้ารางวัลโอ้ย โคตรสุดสำหรับเพจนี้นะครับทีนี้ point มันใช้ยังไงมาตามพี่มาดูเดี๋ยวพี่จะพาเข้าไปเว็บนะครับเว็บร้านเนี่ยจะอยู่ตรงนี้เลยเห็นไหมกดลิงก์เข้าไปเลยนี่นี่ลิงก์ตรงนี้กดเข้ามาปุ๊บมันจะเป็นแบบนี้อ่าอันนี้เข้ามาหน้าแรกนะครับเดี๋ยวพี่จะมาสอนสมัครนะครับว่าเขาทำยังไงนะครับก็คือให้เรากดเข้าระบบไปนะครับฟึบนะครับจากนั้นมันก็จะมีเข้าสู่ระบบแล้วก็สมัครสมาชิกตรงนี้เรากดสมัครสมาชิกก่อนนะครับถึงจะเข้าระบบได้นะฟึบนะครับเราก็ใส่ชื่อไปนะครับชื่อผู้ใช้ใส่อะไรเราก็ใส่ไปนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะฟึบอ่ะพี่ก็ใส่ไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ชื่อเล่นอะไรก็ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นชื่อเล่นพี่เลยโอเคจากนั้นใส่อ่าอีเมลนะครับเราก็ใส่ไปนะครับอ่าโอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคนี่เรียบร้อยครับจากนั้นก็ใส่รหัสผ่านนะครับอ่าใส่รหัสผ่านเข้าไปนะครับปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยจากนั้นกดสมัครได้เลยนะครับหรือว่าใครจะสมัครผ่าน Discord ก็ได้ได้เหมือนกันนะพอสมัครเสร็จเรากดเข้ามาที่เข้าสู่ระบบนะครับแล้วก็ ใส่ ไอ ดี ผู้ใช้งานเข้าไปนะครับอ่าเดี๋ยวพี่จะใส่แป๊บนึงนะครับผมปึ๊บอ่าโอเคโอเคนะครับตอนนี้เข้าสู่ระบบมาเป็นที่เรียบร้อยนะก็จะได้แบบนี้เลยนะครับผมนะมีโปรฟงโปรไฟล์เรียบร้อยนะครับนี่หน้าเพจก็จะเป็นแบบนี้เลยครับทีนี้ทำยังไงต่อนะครับผมเราก็จะได้รับ point นะครับถ้าเราเป็นผู้โชคดีนะนะครับผมทีนี้ ให้เรานะครับผมกดไปที่เมนูทั้งหมดนะครับเพื่อดูรายละเอียดก็จะมีหลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็นเติมเงินบริการต่างๆข้อมูลส่วนตัวนะครับประวัติการเติมเงินประวัติการซื้อสินค้าประวัติ auto นะครับเป็นเหรียญ Robux นะครับผมนะแล้วก็จะเช็คคิวนะครับต่างๆได้หมดเลยรายละเอียดโอ้โหเว็บนี้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตีจากช่องพี่ได้เลยนะครับทีนี้ บางคนเนี่ยก็ถามพี่ว่าพี่แล้ว game pass เนี่ย เขาซื้อกันยังไงนะครับมาตามพี่มาดูเดี๋ยวพี่พาไปดูนะครับ game pass ให้เราเลื่อนลงมานะครับผมมันจะอยู่ตรงนี้เลยอันแรกเลยนะครับ Roblox Gift นะครับ gift map Roblox นั่นเองนะครับเรากดเข้าไปเลยฟึบนะครับมันก็จะมีให้เลือกหลากหลาย map กันเลยทีเดียวนะครับแต่พี่แนะนำก็คือเป็น map อ่า Blox Fruits สองอันข้างบนนี้นะครับผมก็จะมีกดผลปีศาจนะครับเรากดเข้าไปดูกันเลยนะครับผลปีศาจก็จะมีหลากหลายราคาเลยเริ่มต้นที่แปดบาทโอ้โหถูกจัดๆนะครับถูกจัดๆนะครับมีผลกิโลมีผลโอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดดูดินะครับมีทั้งผลพระด้วยในราคา สองร้อยห้าสิบสี่บาทโอ้ยโคตรถูกถูกสุดๆนะครับแล้วก็จะมีผลโมจิโอ้โห ผลมังกรบิ๊กมัมคอนโทรลผลเสือผลวีนอม โอ้โห โคตรเอาอ่ะนะครับส่วนวิธีซื้อซื้อยังไงครับผมสำหรับการกด game pass นะครับสมมุติพี่จะเอาเป็นโมจิละกันเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะลุ้นรับฟรีในส่วนผลพระแล้วก็ผลเสือถาวรในเพจละกันพี่ก็มาซื้อตรงนี้เลยกดซื้อฟึบนะครับในราคาสามร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับตอนนี้เครดิตพี่มี อ่าห้าร้อยนะครับก่อนจะไปซื้อกันเนี่ยนะครับพี่ลืมบอกเลยเราต้องมาเติมเครดิตกันก่อนนะครับเติม point กันก่อนนะครับก็ง่ายๆครับผมเข้ามาหน้าแรกกดหน้าแรกก่อนนะแล้วก็กดมาที่เมนูทั้งหมดนะครับฟึบแล้วก็กดที่เติมเงินนะครับตรงนี้อันที่สองตรงนี้เลยนะครับฟึบนะครับจากนั้นก็จะมีให้เลือกนะครับอังเปา wallet นะครับสแกน คิว อาร์ code นะครับเราก็เลือกที่อังเปานะครับฟึบนะครับวิธีการโอนก็ง่ายๆครับผมกดไปที่ wallet ของเรา True Money ของเรานะครับ True Money Wallet ของเราแล้วก็กดที่โอนเงินนะครับแล้วก็กดที่ True Money Wallet มันจะมีให้เลือก สามสี่ อันนะครับเราก็เลือกที่ส่งซองของขวัญนะครับหรือเป็นอังเปาซองแดงตรงนี้นะครับจากนั้นก็กรอกจำนวนเงินนะครับแล้วก็เลือกสุ่มจำนวนเงินแล้วก็พิมพ์เลขหนึ่งนะครับผมตามนี้นะครับแล้วก็กด เอาลิงก์ได้เลยนะครับพอได้ลิงก์มาเสร็จนะครับผมเราก็เอามากรอกตรงนี้นี่ใส่ตรงนี้ปุ๊บแล้วก็กดตกลงไปเลยนะครับแล้วก็จะได้ point เข้ามานั่นเองนะครับผมนี่ตามนี้ตอนนี้พี่ point พี่ก็เข้าเรียบร้อยละนะครับทีนี้ เดี๋ยวพี่พามาซื้อนะครับเราก็กดมาที่ Roblox Gift นะครับ Gift Map Roblox นั่นเองนะครับนี่นะครับอ่ะโอเคนะครับทีนี้เราก็กดมาที่ผลปีศาจนะครับสำหรับใครที่อยากกดผลปีศาจนะครับอ่าอันนี้พี่ยกตัวอย่างเป็นผลโมจิละกันนะครับฟึบนะครับเรากดซื้อแล้วก็ใส่ชื่อนะครับใส่ชื่อเข้าไปนะครับใส่ชื่ออ่าในเกมเข้าไปโอเคนะครับจากนั้นใส่รหัสผ่านนะครับอ่านะครับจากนั้นใส่รหัสผ่านเข้าไปเลยนะครับอันนี้พี่ยกตัวอย่างนะครับผม โอเคแค่นี้นะครับพิมพ์แค่นี้เลยนะครับข้างล่างไม่ต้องใส่อะไรนะมันเป็นรายละเอียดข้อความบอกเฉยๆนะครับจากนั้นเราก็กดตกลงไปได้เลยนะครับฟึบนะครับจากนั้นตกลงซื้อเลยนะฟึบ เรียบร้อยนะครับสั่งทำรายการสำเร็จนะครับผมจากนั้นเราก็รอนะครับไปเช็คคิวนะครับตอนนี้ point ตัดไปยัง point ตัดไปแล้วเราก็ไปดูคิวนะครับกดที่ทั้งหมดแล้วก็คิว gift item นะครับฟึบนี่เห็นไหมกำลังรอคิวนั่นเองนะครับเขาจะบอกรายละเอียดต่างๆมีเลขอ้างอิงด้วยโอ้โหเว็บนี้โคตรดีนะครับโคตรปลอดภัยเลยนะครับการันตีจากช่องพี่ได้เลยนะครับทีนี้สำหรับใครที่อยากกด game pass นะครับเป็นพวกอ่า อ่าดาบเป็นพวกอ่าบัตร คูณสองอะไรต่างๆนะครับหรือว่าเป็นอ่าอ่ากด game pass แสดงการแจ้งเตือนของผลเกิดนั่นเองนะครับมีหลากหลายเลยเห็นไหมเนี่ยนะครับมีคูณสอง mastery ด้วยนะคูณสอง money นะครับ Dark Blade นะครับหรือว่าจะเป็นเรือเร็วนะครับแจ้งผลเกิดเกิดผลผลเกิด <laughs> หรือว่าจะเป็น อี เอ็กซ์ พี คูณสองนะครับนี่เต็มเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะยกตัวอย่างเป็นอันนี้ละกันนะครับอ่าเป็นคูณสอง mastery เนาะปึ๊บเราก็กดซื้อเหมือนเดิมใส่ชื่อไปนะครับเราก็ใส่ชื่อไปฟึบๆแล้วก็ใส่รหัสผ่านเหมือนเดิมเลยนะครับแค่นี้ใส่สองอันแค่นี้นะครับจากนั้นกดตกลงเหมือนเดิมฟึบจากนั้นกดซื้อซื้อเลยนะครับเรียบร้อยนะครับสั่งทำรายการสำเร็จนะครับกรุณารอคิวรายการนั่นเองนะครับเรากดมาหน้าแรกเหมือนเดิมแล้วก็กดมาที่เมนูทั้งหมดจากนั้นกดมาที่ประวัติเติมเงินเอ้ยไม่ใช่กดที่มาคิวนะครับคิว item gift ฟึบเรียบร้อยก็ขึ้นมาสองรายการเรียบร้อย กำลังรอนั่นเองนะครับประมาณนี้เข้าใจกันง่ายๆนะครับเว็บนี้โคตรดีเลยนะครับวันนี้พี่ก็จะมากด ซื้อ game pass ง่ายๆนะครับผมนะย้ำกันอีกรอบนะครับกดมาที่หน้าแรกเลื่อนลงมานะครับ Roblox Gift กดเข้าไปเลยฟึบนะครับแล้วก็มันจะมีให้เลือกสองแบบเห็นไหมนะครับมีผลปีศาจแล้วก็เป็น game pass นะครับพวก mastery พวกเสื้อคลุมนะครับผมเรือเร็วอะไรอย่างนี้นะครับคูณสอง money หรือคูณสองเงินประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็จะมี map อื่นๆด้วยนะครับผมใครอยากกด map ไหนก็สามารถกดได้เลยเว็บนี้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ในส่วนเพจเนี่ยตามที่พี่บอกเลยเขาแจกฟรีนะครับประกาศผลวันที่ ยี่สิบห้า อย่าลืมเข้าไปร่วมกิจกรรมมาด้วยเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์นะครับเพจไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับของฟรีนะครับไม่ว่าจะเป็นผลพระนะครับถาวรผลเสือถาวรนะครับผมนะใครอยากได้ก็ อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบนั่นเองนะครับก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปลาตัวไปก่อนนะครับกราบคำว่าสวัสดีครับ